เรื่องพระเจดีย์ยุทธหัตถี การที่ค้นพบพระเจดีย์ยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีเกี่ยวข้องกับตัวฉันอยู่บ้าง และเหตุที่ค้นพบก็อยู่ข้างแปลกประหลาด จึงจะเล่าไว้ในนิทานเรื่องนี้ด้วย เรื่องสมเด็จพระนเรศวรได้ทรงทำยุทธหัตถี คือขี่ช้างชนกันตัวต่อตัวกับพระมหาอุปราชาเมืองหงสาวดี ฟันพระมหาอุปราชาสิ้นชีพบนคอช้าง มีชัยชนะอย่างมหัศจรรย์ และได้ทรงสร้างพระเจดีย์ไว้ตรงที่ทรงชนช้างองค์หนึ่งนั้น เป็นเรื่องที่เลื่องลือเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรสืบมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา แต่มาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นี้ หาปรากฏว่ามีใครได้เคยเห็นหรือรู้ว่าพระเจดีย์องค์นั้นอยู่ที่ตรงไหนไม่ มีแต่ชื่อเรียกกันว่าพระเจดีย์ยุทธหัตถี หนังสือเก่าที่กล่าวถึงพระเจดีย์ยุทธหัตถี ก็มีแต่ในหนังสือพงศาวดาร ว่าเมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงชนะยุทธหัตถีแล้ว ตรัสให้ก่อพระเจดีย์สถาน สวมศพพระมหาอุปราชาไว้ ณ ตำบลตระพังกรุเพียงเท่านั้น ตัวฉันรักรู้ในโบราณคดี ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มาตั้งแต่ก่อนเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย นึกอยากเห็นพระเจดีย์ยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมานานแล้ว แต่ไม่สามารถจะไปค้นหาได้ เมื่อเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย จึงได้สืบถามหาตำบลตระพังกรุว่าอยู่ที่ไหน ได้ความว่าเดิมอยู่ในเขตเมืองสุพรรณบุรี แต่เมื่อย้ายเมืองกาญจนบุรีจากเขาชนไก่ มาตั้งที่ปากแพรกในรัชกาลที่สาม โอนตำบลตระพังกรุไปอยู่ในเขตเมืองกาญจนบุรี แต่ในเวลานั้นเมืองกาญจนบุรีก็ยังขึ้นอยู่ในกระทรวงกลาโหม ไม่กล้าไปค้น ต้องรอมาอีกสามปี จนโปรดให้รวมหัวเมืองซึ่งเคยขึ้นกระทรวงกลาโหมและกรมท่า มาขึ้นอยู่ในกระทรวงมหาดไทย แต่กระทรวงเดียว มีโอกาสที่จะค้นหาพระเจดีย์ยุทธหัตถี ฉันจึงสั่งพระยากาญจนบุรี ซึ่งเคยรับราชการอยู่ใกล้ชิดกับฉัน เมื่อยังเป็นที่หลวงจินดารักษ์ ให้หาเวลาว่างราชการ ออกไปยังบ้านตะพังกุเอง สืบถามว่าพระเจดีย์ยุทธหัตถี ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงสร้างมีอยู่ในตำบลนั้นหรือไม่ ถ้าพวกชาวบ้านไม่รู้ ก็ให้พระยากาญจนบุรีเที่ยวตรวจดูเอง ว่ามีพระเจดีย์โบราณที่ขนาดหรือรูปทรงสันฐาน สมกับเป็นของพระเจ้าแผ่นดิน จะได้ทรงสร้าง มีอยู่ในตำบลตระพังกรุบ้างหรือไม่ พระยากาญจนบุรีไปตรวจอยู่นาน แล้วบอกรายงานมาว่า บ้านตระพังกรุนั้นมีมาแต่โบราณ เป็นที่ดอนต้องอาศัยใช้น้ำบ่อ มีบ่อน้ำกรุอิฐข้างใน ซึ่งคำโบราณเรียกว่าตระพังกุอยู่หลายบ่อ แต่ถามชาวบ้านถึงเรื่องพระเจดีย์ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงสร้าง แม้คนแก่คนเฒ่าก็ว่าไม่เห็นมีในตำบลนั้น พระยากาญจนบุรีไปเที่ยวตรวจดูเอง ก็เห็นมีแต่พระเจดีย์องค์เล็กๆ อย่างที่ชาวบ้านสร้างกันตามวัด ดูเป็นของสร้างใหม่ทั้งนั้น ไม่เห็นมีพระเจดีย์แปลกตา ซึ่งสมควรจะเห็นว่าเป็นของพระเจ้าแผ่นดินทรงสร้าง ฉันได้รายงานอย่างนั้นก็จนใจ มิรู้จะค้นหาพระเจดีย์ยุทธหัตถีต่อไปอย่างไร จนตลอดรัชกาลที่ห้า แต่ฉันรู้มาตั้งแต่ในรัชกาลที่ห้า ว่าสมเด็จพระนเรศวร มิได้ทรงสร้างพระเจดีย์องค์นั้นสวมศพพระมหาอุปราชา อย่างว่าในหนังสือพระราชพงศาวดาร เพราะในหนังสือพงศาวดารพม่า ซึ่งพระไพศาลสารารักษ์ กรมป่าไม้แปลจากภาษาพม่าให้ฉันอ่าน ว่าครั้งนั้นพวกพม่าเชิญศพพระมหาอุปราชากลับไปเมืองหงสาวดี ฉันพิจารณาดูรายการที่ปรากฏในหนังสือพระราชพงศาวดารก็เห็นสมอย่างที่พม่าว่า เพราะรบกันวันชนช้างนั้น เดิมสมเด็จพระนเรศวรตั้งขบวนทัพหมายจะตีปะทะหน้าข้าศึก ครั้นทรงทราบว่ากองทัพหน้าของข้าศึก ไล่กองทัพพระยาศรีไสยนรงค์ซึ่งไปตั้งขัดตาทัพมาไม่เป็นขบวน ทรงพระราชดำริเห็นได้ที ก็ตรัสสั่งให้แปรขบวนทัพเข้าตีโอบด้านข้างข้าศึกในทันที แล้วส่งช้างชนนำพลออกไล่ข้าศึกด้วยกันกับสมเด็จพระเอกาทศรส มีแต่กองทัพตั้งอยู่ใกล้ๆตามเสด็จไปด้วย แต่กองทัพที่ตั้งอยู่ห่างได้รู้กระแสรับสั่งช้าไปบ้าง หรือบางทีที่ยังไม่เข้าใจพระราชประสงค์ก็มีบ้าง ยกไปช้าไม่ทันเวลาราชประสงค์หลายกอง ซ้ำในเวลาเมื่อสมเด็จพระนเรศวรไล่กองทัพหน้าข้าศึกที่แตกพ่ายไปนั้น เผอิญเกิดลมพัดฝุ่นฟุ้งมืดมนไปทั่วทั้งสนามรบ จนคนเห็นตัวกันมิใคร่ถนัด ช้างพระที่นั่งของสมเด็จพระนเรศวร กับช้างทรงของสมเด็จพระเอกาทศรส เป็นช้างชนกำลังบ่มมัน ต่างแล่นไล่ข้าศึกไปโดยเร็ว จนกองทัพพลเท้าที่ตามเสด็จล้าหลัง มีแต่พวกองครักษ์ตามติดช้างพระที่นั่งไปไม่กี่คนนัก พอฝุ่นจางลงสมเด็จพระนเรศวรจึงทราบว่าช้างพระที่นั่งพาทะลวงเข้าไปจนถึงในกองทัพหลวงของข้าศึก โดยทอดพระเนตรเห็นพระมหาอุปราชากับพวกเสนาขี่ช้างยืนพักอยู่ด้วยกันในร่มไม้ณที่นั้น ความมหัศจรรย์ในพระอภินิหารของสมเด็จพระนเรศวรเกิดขึ้นในขณะนี้ ที่ทรงพระสติปัญญาว่องไวทันเหตุการณ์ คิดเห็นในทันทีว่า ทางที่จะสู้ข้าศึกได้เหลืออยู่อย่างเดียวแต่เปลี่ยนวิธีรบให้เป็นธรรมยุทธหัตถี จอมพลชนช้างกันตัวต่อตัว อันนับถือกันว่าเป็นวิธีรบของกษัตริย์ซึ่งแกล้วกล้า ก็ขับช้างพระที่นั่งเข้าไปชวนพระมหาอุปราชาให้ทำยุทธหัตถี ฝ่ายพระมหาอุปราชาก็เป็นกษัตริย์มีขัตติยมานะจะไม่รับก็ละอายจึงได้ชนช้างกัน เมื่อสมเด็จพระนเรศวรฟันพระมหาอุปราชาสิ้นชีพบนคอช้างนั้น ทั้งพระองค์เองกับสมเด็จพระเอกาทศรสอยู่ในที่ล้อม พระองค์สมเด็จพระนเรศวรก็ถูกปืนบาดเจ็บที่พระหัตถ์ นายมหานุภาพควานช้างพระที่นั่งก็ถูกปืนตาย หมื่นภักดีสวนกลางช้างของสมเด็จพระเอกาทศรสก็ถูกปืนตาย ในเวลาชนช้างชนะมังจาชโร ต้องทรงเสี่ยงภัยอยู่ในที่ล้อมทั้งสองพระองค์ แต่ไม่ช้านัก กองทัพพวกที่ตามเสด็จก็ไปถึง แก้เอาออกจากที่ล้อมกลับมาค่ายหลวงได้ ส่วนกองทัพหงสาวดีกำลังตกใจกันอลหม่าน ด้วยพระมหาอุปราชาผู้เป็นจอมพลสิ้นชีพ ก็รีบรวบรวมการเลิกทัพ เชิญศพพระมหาอุปราชากลับไปเมืองหงสาวดีในวันนั้น ฝ่ายทางข้างไทยต่อมาอีกสองวัน กองทัพที่สมเด็จพระนเรศวรให้ไปตามตีข้าศึก จึงได้ยกไป ไปทันตีแตกพ่ายแต่ทัพหลังของพวกหงสาวดี ได้ช้างม้าสัตราวุธมาดังว่าในหนังสือพระราชพงศาวดาร ส่วนกองทัพหลวงของข้าศึกนั้นรอดไปได้ เรื่องที่จริงเห็นจะเป็นอย่างนี้ สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงพระพิโรธพวกแม่ทัพนายกอง มีเจ้าพระยาจักรีเป็นต้น ที่ไม่ยกไปตามรับสั่ง ถึงวางบทให้ประหารชีวิตตามกฎอัยการศึก เพราะพวกนั้นเป็นเหตุให้ข้าศึกไม่แตกพ่ายไปหมดทุกทัพ แม้จะมีคำถามว่าถ้าพระเจดีย์ยุทธหัตถีมิได้สร้างสวมศพพระมหาอุปราชาหงสาวดี ดังว่าไว้ในหนังสือพระราชพงศาวดาร สมเด็จพระนเรศวร ทรงสร้างพระเจดีย์องค์นั้นขึ้นทำไม ข้อนี้ก็มีหลักฐานในหนังสือพระราชพงศาวดาร พอจะเห็นเหตุได้ ด้วยเมื่อสมเด็จพระนเรศวรเสด็จกลับมาถึงพระนคร สมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว ซึ่งเป็นตำแหน่งพระสังฆราชฝ่ายขวา พาพระสงฆ์ราชาคณะ ยี่สิบห้า รูป เข้าไปเฝ้าเยี่ยม ถามข่าวตามประเพณี เห็นข้าราชการที่ถูกตัดสินประหารชีวิตต้องจำอยู่ที่ในวัง สมเด็จพระนพรัตน์ทูลถามสมเด็จพระนเรศวร ว่าเสด็จไปทำสงครามจนมีชัยชนะข้าศึก เหตุไฉนพวกแม่ทัพนายกองจึงต้องราชทัณฑ์เล่า สมเด็จพระนเรศวรทรงเล่าเรื่องที่รบกัน ให้สมเด็จพระพนรัตน์ฟัง แล้วตรัสว่าข้าราชการเหล่านั้น มันกลัวข้าศึกมากกว่าโยม ละให้แต่โยมสองคนพี่น้องฝ่าเข้าไปในท่ามกลางข้าศึก จนได้ทำการยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา มีชัยชนะแล้ว จึงได้เห็นหน้ามัน นี่หากบารมีของโยมหาไม่ แผ่นดินก็จะเป็นของหงสาวดีเสียแล้ว สมเด็จพระพนรัตน์ถวายพระพรว่า ซึ่งข้าราชการเหล่านั้น จะกลัวข้าศึกยิ่งกว่าพระองค์เห็นจะไม่เป็นได้ ที่เกิดเหตุบันดาลให้เสด็จเข้าไปมีชัยชนะโดยลำพังพระองค์ ในท่ามกลางข้าศึกนั้น น่าจะเป็นเพราะพระบารมีบันดาล จะให้พระเกียรติปรากฏไปทั่วโลก เปรียบเหมือนเมื่อครั้งพระพุทธเจ้า เสด็จประทับอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ในวันที่จะตรัสรู้พระโพธิญาณนั้น เทวดาก็มาเฝ้าอยู่เป็นอันมาก เมื่อพระยามารยกพลมาผจญ ถ้าหากเทวดาช่วยรบพุ่งพระยามารให้แพ้พ่ายไป ก็จะไม่สู้อัศจรรย์นัก เผอิญเทวดาพากันหนีไปหมด ยังเหลือแต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียว ทรงสามารถปราบพระยามารดับทั้งรีพลให้พ่ายแพ้ จึงได้พระนามว่า สมเด็จพระพิชิตมาร โมลีศรีสันเพชรดาบยาน เป็นมหัศจรรย์ไปทั่วอนันตจักรวาล ที่พระองค์ทรงชนะสงครามครั้งนี้ ก็คล้ายกัน ถ้าหากมีชัยชนะด้วยกำลังรีพล พระเกียรติยศก็จะไม่มหัศจรรย์เหมือนที่มีชัยชนะด้วยทรงทำยุทธหัตถีโดยลำพังพระองค์กับสมเด็จพระอนุชาธิราช จึงเห็นว่าหากพระบารมีบันดาลเพื่อเฉลิมพระยศพระเกียรติ ไม่ควรทรงโทมนัสน้อยพระราชหฤทัย สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงฟังสมเด็จพระพนรัตน์ถวายวิสัชนา ก็ทรงพระปิติโสมนัสสิ้นพระพิโรธ สมเด็จพระพนรัตน์จึงทูลขอชีวิตข้าราชการไว้ทั้งหมด แต่ในหนังสือพระราชพงศาวดารขาดความอยู่ข้อหนึ่ง ซึ่งมีวัตถุและหลักฐานปรากฏอยู่ว่า สมเด็จพระพนรัตน์ได้ทูลแนะนำให้สมเด็จพระนเรศวร เฉลิมพระเกียรติที่มีชัยชนะครั้งนั้น ด้วยบำเพ็ญพระราชกุศลตามเยี่ยงอย่างพระเจ้าทุทคามณี ที่ชาวลังกานับถือกันว่าเป็นวีระมหาราช อันมีเรื่องอยู่ในคัมภีร์มหาวงศ์คล้ายกันมาก ในเรื่องนั้นว่าเมื่อพุทธศักราช สามร้อยสามสิบแปด พระยาเอลานทมินมิจฉาทิฐิ ยกกองทัพจากอินเดียมาตีได้เมืองลังกา แล้วครอบครองอยู่ถึง สี่สิบ ปี ในเวลาเมืองลังกาตกอยู่ในอำนาจมิจฉาทิฐินั้น มีเชื้อวงศ์ของพระเจ้าเทวานำปิยดิษฐ์องค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า พระยากากะวรรณดิษฐ์ได้ครองเมืองอันหนึ่ง อยู่ในโรหณะประเทศ ตอนกลางเกาะลังกา พระยากากะวรรณดิษฐ์มีโอรสสององค์ องค์ใหญ่ทรงนามว่า ทุตถคามณี องค์น้อยทรงนามว่าดิษกุมาร ช่วยกันซ่องสุมรีพล หมายจะตีเอาเมืองลังกาคืน แต่พระยากากะวรรณดิษฐ์ถึงแก่พิราลัยไปเสียก่อน ทุตตคามณีกุมารได้เป็นพระยาแทนบิดา พยายามรวบรวมกำลังได้จนพอการ แล้วยกกองทัพไปตีเมืองอนุราธบุรีราชธานี ได้รบกับพญาเอรานทมินถึงชนช้างกันตัวต่อตัว ทุตถคามณีกุมารฟันพระยาเอรานทมินสิ้นชีพบนคอช้าง ก็ได้เมืองลังกาคืน เป็นของราชวงศ์ที่ถือพระพุทธศาสนา ในการฉลองชัยมงคลครั้งนั้น พระเจ้าทุตถคามณีให้สร้างพระเจดีย์องค์หนึ่งขึ้นตรงชนช้างชนะ แล้วสร้างพระมหาสถูปอีกองค์หนึ่งเรียกว่า มริจิวัตรเจดีย์ขึ้นในเมืองอนุราธบุรี เป็นที่คนทั้งหลายสักการะบูชา เฉลิมพระเกียรติพระเจ้าทุตถคามณีสืบมา สมเด็จพระนเรศวรจึงโปรดให้สร้างพระเจดีย์ยุทธหัตถีขึ้น ตรงที่ชนช้างองค์หนึ่ง แล้วทรงสร้างพระเจดีย์ใหญ่อีกองค์หนึ่ง ขนานนามว่า พระเจดีย์ชัยมงคลขึ้นที่วัดเจ้าพระยาไทย อันเป็นที่สถิตของพระสังฆราชาฝ่ายขวา จึงมักเรียกกันว่าวัดป่าแก้ว ตามนามเดิมของพระสงฆ์คณะนั้น พระเจดีย์ชัยมงคลก็ยังปรากฏอยู่ ทางข้างตะวันออกของทางรถไฟ เห็นได้แต่ไกลจนบัดนี้ เหตุที่สร้างพระเจดีย์รู้มาแล้วแต่ในรัชกาลที่ห้าว่าเป็นดังกล่าวมา เป็นแต่ยังไม่รู้ว่าพระเจดีย์ยุทธหัตถีอยู่ที่ไหนเท่านั้น เหตุที่จะพบพระเจดีย์ยุทธหัตถีนั้น ก็อยู่ข้างแปลกประหลาด ดูเหมือนจะเป็นในปีแรกรัชกาลที่หก พระยาปริยัติธรรมธาดา เมื่อยังเป็นที่หลวงประเสริฐอักษรนิติ ช่วยเที่ยวหาหนังสือไทยฉบับเขียนของเก่า อันกระจัดกระจายอยู่ในพื้นเมือง ให้หอพระสมุดสำหรับพระนคร วันหนึ่งไปเห็นยายแก่ที่บ้านแห่งหนึ่ง กำลังรวบรวมเอาสมุดไทยลงใส่กระชุ ถามว่าจะเอาไปไหน แกบอกว่าจะเอาไปเผาไฟ ทำสมุดสำหรับโรงรัก พระยาปริยัติขออ่านดูหนังสือในสมุดเหล่านั้น เห็นเป็นหนังสือเรื่องพงศาวดารอยู่เล่มหนึ่ง จึงขอยายแก่เอามาส่งให้ฉันที่หอพระสมุด ฉันเห็นเป็นสมุดของเก่าเขียนตัวบรรจงด้วยเส้นรง มิใช่หอระดานที่ชอบใช้กันในชั้นหลัง พอเปิดออกอ่านก็ประหลาดใจ โดยขึ้นต้นมีบานแผนกว่า สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตรัสสั่งให้รวบรวมจดหมายเหตุต่างๆ แต่งหนังสือพระราชพงศาวดารฉบับนั้น เมื่อณวันพุธเดือนห้า ขึ้นสิบสองค่ำปีวอก จุลศักราช หนึ่งพันสี่สิบสอง พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบสาม แปลกกับหนังสือพระราชพงศาวดารฉบับอื่นๆที่มีในหอพระสมุด ฉันจึงให้เรียกว่าพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐ เพื่อเป็นเกียรติยศแก่ผู้ได้มา ต่อมาฉันอ่านหนังสือพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐ เทียบกับฉบับพิมพ์สองเล่ม สังเกตได้ว่าฉบับหลวงประเสริฐแต่งก่อน ผู้แต่งฉบับพิมพ์สองเล่ม คัดเอาความไปลงตรงๆคำก็มี เอาความไปแต่งเพิ่มเติมให้พิสดารขึ้นก็มี แก้ศักราชคลาดเคลื่อนไปก็มี ส่งแทรกลงใหม่ก็มี บางแห่ง เรื่องที่กล่าวในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐ แตกต่างกันกับที่กล่าวในฉบับพิมพ์สองเล่มก็มี เมื่อฉันอ่านไปถึงตอนสมเด็จพระนเรศวรชนช้าง เห็นในฉบับหลวงประเสริฐว่า พระมหาอุปราชามาตั้งประชุมทัพ อยู่ตำบลตระพังกุ แล้วมาชนช้างกับสมเด็จพระนเรศวรที่ตำบลหนองสาหร่าย เมื่อวันจันทร์เดือนยี่แรมสองค่ำปีมะโรง จุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสี่ พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า พอเห็นอย่างนั้น ฉันก็นึกขึ้นว่า ได้เขาจะค้นพบพระเจดีย์ยุทธหัตถีอีกแล้ว รอพอพระยาสุพรรณ อีกันสูตร ซึ่งภายหลังได้เป็นพระยาสุนทรบุรี สมุหเทศาภิบาลมณฑลนครชัยศรีเข้ามากรุงเทพ ฉันเล่าเรื่องพระเจดีย์ยุทธหัตถีให้ฟัง แล้วสั่งให้ไปสืบดูว่าหนองสาหร่ายในแขวงเมืองสุพรรณยังมีหรือไม่ ถ้ามีให้พระยาสุพรรณออกไปเองถึงตำบลนั้น สืบถามว่ามีพระเจดีย์โบราณอยู่ณที่แห่งหนึ่งแห่งใดบ้าง พระยาสุพรรณออกไปสืบอยู่ ไม่ถึงเดือนก็มีรายงานบอกมาว่า ตำบลหนองสาหร่ายนั้นยังมีอยู่ ใกล้กับลำน้ำท่าคอย ทางทิศตะวันตกเมืองสุพรรณ คือลำน้ำเดียวกันกับลำน้ำจระเข้สามพัน ที่ตั้งเมืองอู่ทองนั่นเอง แต่อยู่เหนือขึ้นไปไกล พระยาสุพรรณได้ออกไปที่ตำบลนั้น สืบถามถึงพระเจดีย์โบราณ พวกชาวบ้านบอกว่ามีอยู่ในป่า ตรงที่เรียกกันว่าดอนพระเจดีย์ องค์หนึ่ง พระยาสุพรรณถามต่อไปว่า ถ้าเป็นพระเจดีย์ของใครสร้างไว้รู้หรือไม่ พวกชาวบ้านตอบว่าไม่รู้ใครสร้าง เป็นแต่ผู้หลักผู้ใหญ่บอกเล่าสืบมาว่า พระนเรศวรกับพระมหาอุปราชาชนช้างกันที่ตรงนั้น ก็เป็นอันได้เรื่องที่สั่งไปสืบ พระยาสุพรรณจึงให้พวกชาวบ้านพาไปยังดอนพระเจดีย์ เมื่อแรกไปถึงไม่เห็นมีพระเจดีย์อยู่ที่ไหน เพราะต้นไม้ขึ้นปกคลุมพระเจดีย์มิดหมดทั้งองค์ จนผู้นำทางเข้าไปทางเป็นช่องให้มองดู จึงแลเห็นอิฐที่ก่อฐาน รู้ว่าพระเจดีย์อยู่ตรงนั้น ถ้าไม่รู้จากชาวบ้านไปก่อน ถึงใครจะเดินผ่านไปใกล้ๆ ก็เห็นจะไม่รู้ว่ามีพระเจดีย์อยู่ตรงนั้น ฉันนึกว่าคงเป็นเพราะเหตุนั้นเอง จึงไม่รู้กันว่าพระเจดีย์ยุทธหัตถียังมีอยู่ เลยหายไปกว่าหนึ่งร้อยปี พระยาสุพรรณระดมคนให้ช่วยกันตัดต้นไม้ที่ปกคลุมพระเจดีย์ออกหมดแล้ว ให้ช่างฉายรูปพระเจดีย์ส่งมาให้ฉันด้วยกันกับรายงาน สังเกตดูเป็นพระเจดีย์มีฐานทักษิณเป็นสี่เหลี่ยม สามชั้น ขนาดฐานทักษิณชั้นล่างกว้างราวแปดวา แต่องค์พระเจดีย์เหนือฐานทักษิณชั้นที่สามขึ้นไป หักพังเสียหมดแล้ว รูปสันฐานจะเป็นอย่างไร รู้ไม่ได้ ประมาณขนาดสูงของพระเจดีย์เมื่อยังบริบูรณ์ เห็นจะราวเท่าๆกับพระปรางที่วัดราชบูรณะในกรุงเทพ พอฉันเห็นรายงานกับรูปฉายที่พระยาสุพรรณส่งมา ก็สิ้นสงสัย รู้ว่าพบพระเจดีย์ยุทธหัตถีเป็นแน่แล้ว มีความยินดีแทบเนื้อเต้น รีบนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงพระปิติโสมนัสตรัสว่า พระเจดีย์ยุทธหัตถี เป็นอนุสาวรีย์เฉลิมพระเกียรติของเมืองไทย สำคัญอย่างยิ่งแห่งหนึ่ง ถึงอยู่ไกลไปลำบาก ก็จะเสด็จไปสักการะบูชา จึงทรงพระอุตสาหะเสด็จไป เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ด้วยประการฉะนี้